มาเช็คผลงานกันหน่อยซิว่าออกมาเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย มันเจ๋งมากอ่ะเอาไปลองทำใช้กันเช็คสวัสดีครับทุกคน ใครที่ใช้เครื่องตัดแบบนี้อยู่นะครับ ปัญหาหนึ่งที่จะเกิดก็คือปกติเราจะตัดฉาก ใช่ไหมตัดขาดตรงๆแล้วการตั้ง ไอ้เหล่านี้มันจะเป็นเรื่องที่เราไม่อยากขยับมันนะครับแล้ววันหนึ่งถ้าเราจะต้องตัด45องศา ผมคนนึงแหละที่ไม่อยากปรับเพราะว่าการปรับให้ได้ กลับมาเป็นฉากเหมือนเดิมมันค่อนข้างยากและกว่าจะล็อกให้มันนิ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เราก็เลยจะมาทำเครื่องมือที่เสริมเข้าไปเพื่อช่วยจับและทำให้เราสามารถตัดเหล็กใน ตำแหน่ง45องศาได้โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับระบบที่ตัดแล้วได้ฉากของเราเนี่ยอุตส่าห์ตั้งตั้งนานกว่าจะได้เนี่ยนะครับ มาวันนี้ทำเครื่องมือเสริมกันหน่อย อ่ะมาดูกันว่า เหล็กที่เราจะต้องเอามาใช้เนี่ย มีกี่ชิ้น ทั้งหมดก็4ชิ้นนะครับ อยู่ตรงไหนกันบ้างอันดับแรกตัวนี้ จะเป็นตัวที่รับ เข้ามาอีกแผ่นหนึ่งแบบนี้นะครับผมก็เลือกความหนาความกว้างที่มันใกล้เคียงกับของเดิม ชิ้นนี้อยู่ด้านหลัง แบบนี้ นะครับเพื่อ ช่วยล็อกมันจะถอดออกได้แบบนี้นึกออกไหมครับ เสียบเข้าแบบนี้ อ๋อต้องมีชิ้นเล็กๆอีก2ชิ้นนะครับเพื่อใช้ในการดาม ให้มันเป็นแบบนี้ให้มันเป็นช่องแบบนี้นึกออกไหมฮะเพื่อเราจะได้สามารถถอดเข้าถอดออกได้นั่นเอง แบบนี้นะอันนี้2ชิ้นไปแล้ว แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือมันจะอยู่ท่านี้ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นตัวค้ำไว้ นะครับ ก็พอเราจัดทรง ประมาณนี้ก่อนนะครับคร่าวๆเราก็แต้มแล้วเราเดี๋ยวค่อยมาเติม เต็มๆแล้วก็ ล็อกนะครับ เช็คซะหน่อย ว่าได้45ไหม พอเราแต้มอันนี้ผมแต้มแค่จุดเดียวนะครับดูไหม เห็นไหม ก็ เวลาเราเช็ค45เนี่ยนะครับ นี้ยังไม่ได้นะ ก็คือ เราต้องทำทั้งสองฝั่งนะครับ ให้ตลอดแนวให้ได้ 45 ตลอดแนว เพราะว่าเราป้องกันการบิดตัวของแผ่นนี้แผ่นนี้เป็นแผ่นสำคัญมาก 2 แผ่นนี้เพราะว่าต้องให้เขาทำมุมเท่ากัน 45 องศาตลอดทั้งแนว เพราะว่าไม่งั้นจะทำให้ชิ้นงานเราบิดเวลาที่เราใส่เข้าไปในเครื่องแล้วล็อกเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญมากขั้นตอนนี้ละเอียดนะใจเย็นๆ ต้องค่อยๆแต่งค่อยๆทำให้มันได้เป๊ะๆ เสร็จแล้วก็ชิ้นเนี้ยประกบเข้าไป คืออันเนี้ยยังไม่ได้นะหมายถึงว่า แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวช่วยแต่งได้นะครับ ก็คือเราประกอบเข้าไป แล้วก็เราก็จะสามารถเคาะเข้าเคาะออกเพื่อค้ำแผ่นนี้ให้มันขึ้นเป็น 45 หรือว่าน้อยกว่าให้ได้ 45 นะครับ ตอนนี้อันนี้ผมแค่แต้มไว้นะครับ แต้มไว้ตามจุดยังไม่ได้ล็อกจริง ก็คือพอเราใช้เครื่องมือเช็คแล้วมัน เนียนกริบอย่างที่เราต้องการแล้วเราก็ทำการเดี๋ยวผมยังไม่ได้ล็อกข้างล่าง เดี๋ยวถ้าล็อกอาจจะมีการเพี้ยนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เพราะว่าทุกครั้งที่เรา แต้ม หรือว่าออกเนี่ยปุ๊บเหล็กมันก็จะมีการดึงเข้าไปอีก โอเค เมื่อกี้ผมลืมบอก <coughs> ผมเปลี่ยนชิ้นนี้ให้เล็กลงหน่อยนะ เพื่อที่จะสามารถเอาเครื่องมือเสียบเข้าได้ทั้งสองข้างในการเทสในการเช็ค ให้เล็กลงแบบนี้ เมื่อกี้ถ้าใช้เหล็กเท่ากันมันเต็มแล้วมันเสียบไอ้นี่เข้าไม่ได้ อุ๊ย ร้อนร้อน เฮ้ย โอเค โอเค ได้ นี่อ่ะ เอาถือว่าผ่านครับ ก็เดี๋ยวเดินออกเต็มก็เอาไปใช้งานได้ มาเช็คผลงานกันหน่อยซิว่าออกมาเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย มันเจ๋งมากอ่ะเอาไปลองทำใช้กัน เครื่องมือดีๆเรามีฝีมือเราก็สร้างมันขึ้นมาได้